ซาวาดะ อากิพ่อหนุ่มนกกระดาษจุดไฟสารแล้วค่อยเริ่มโชว์ของขอผมลองพลังหน่อยนะ
และมันก็ผิดธรรมชาติ การที่พวกนายยังมีชีวิตอยู่
ซาวดะหนุ่มใส่หมวกคาดหูฟังหนึ่งในกลุ่มเพื่อนโรงเรียนริวเซในคืนงานเลี้ยงเช่นเดียวกันกับเพื่อนสาวมาริที่ข่าวคราวได้หายไปนานจนกระทั่งได้ปรากฏตัวอีกครั้งบนรถโดยสารก่อนที่จะจุดไฟใส่นกกระดาษวางลงกับพื้นแล้วจึงไล่จัดการคนในรถทั้งหมดโผล่มาก็กลายเป็นอัลเฟนอกไปซะละโดยร่างปีศาจของซาวดะนั่นก็คือสไปเดอร์อัลเฟนอกที่อยู่ในรูปแบบของแมงมุมที่มีคุณสมบัติทุกอย่างเกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้ไม่ว่าจะเป็นสายตาที่แม่นยำการยิงใหญ่ความคล่องแคล่วยืดหยุ่นของอวัยวะและการกระโดดปีนป่ายก็ทำได้อย่างเชี่ยวชาญรวมไปถึงอาวุธวงล้อหนามที่ใช้โจมตีได้ทุกระยะยิ่งบวกกับสไตล์การต่อสู้ที่จะเริ่มจุดกระดาษวางพื้นก่อนแล้วค่อยจัดการนี่ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่จะเริ่มแล้วนะครับการออกมาทำอะไรแบบนี้เจ้าตัวพูดเอาไว้ว่าแค่อยากทดสอบพลังของตัวเองเท่านั้นซึ่งดันไปสะดุดตากับพวกลัคกี้โคลเวอร์ที่สูญเสียสมาชิกไปเลยต้องการผู้ที่เข้ามาทดแทนเลยได้มีการแอบส่องแอบตามดูฝีมือจึงได้พบว่าไอ้หมอนี่มันเก่งจริงๆค่ะเอามาได้เลยเรื่องเข้ากลุ่มซาวดะดูจะไม่ติดอะไรแต่ก็มีเรื่องต้องทำนิดหน่อยกับการต้องละทิ้งความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ดังนั้นวิธีการที่พอจะคิดได้นั่นก็คือกำจัดคนที่มีความรู้สึกผูกพันอย่างตัวของมาริที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็กถึงซาวดะในตอนนั้นจะเป็นคนที่ชอบกลั่นแกล้งมาริแต่ความเป็นจริงนั่นเป็นเพียงความอยากที่จะใกล้ชิดเท่านั้นพอมาถึงตอนนี้ก็นี่แหละคือเป้าหมายมีแค่เธอเท่านั้นเลยนะยังไงก็ตามฝั่งของมาริเองก็มีความคิดที่ว่าสามารถทำให้เพื่อนกลับมาใช้ชีวิตในฐานะของมนุษย์ได้แต่ซาวดะเองกลับไม่ได้คิดแบบนั้นในวันที่ต้องมาเจอกันดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่เขากลับจัดการมาริไปแบบทำให้มันจบๆคิดเพียงว่าอยากจะละทิ้งความเป็นมนุษย์ไปให้หมดสิ้นจนเธอได้เสียชีวิตลงทำไปทำไมวะพี่หลังจากนั้นซาวดะเหมือนคิดอะไรได้บวกกับตอนนั้นได้มีพ่อหนุ่มปานไหลที่เบื่อเข็มขัดเดลต้าเอามาให้ใช้เฉยเป็นคนจัดการซายะไปตอนนั้นก็ให้นายละกันเนอะแต่พี่แกก็เลือกที่จะไม่ใช้เลยเอาไปให้เพื่อนๆซะงั้นโดยอ้างว่าเดี๋ยวฝั่งนี้จะได้เปรียบเกินอยากท้าทายว่าเอาไปแต่นั่นกลับทำให้ท่านประธานไม่พอใจขั้นสุดเพราะหวังเอาไว้มากในการจะพาเข้ากลุ่มลัคกี้โคลเวอร์จึงได้สั่งทีมงานเอาไว้ว่าให้ไปจับตัวมาถ้าขัดขืนก็จัดการได้เลยทำให้พี่แกกลายเป็นเงื่อนไขการกำจัดของคนอื่นๆที่จะเข้ากลุ่มแทนซะงั้นโดนตามล่ากันไม่พักจนมาถึงในตอนที่ได้รู้แล้วว่ามารีที่เขากำจัดตอนนี้ได้ฟื้นคืนชีพกลับมาแล้วแต่ท่าทางของเธอยังคงดูไว้ใจโดยไม่กลัวเลยสักนิดซาวดะเลยเลือกที่จะเล่าย้อนความจริงเรื่องทั้งหมดของคืนงานเลี้ยงวันนั้นว่าทุกคนได้ถูกกำจัดไปหมดและถูกนำตัวมาทดลองในการทำมนุษย์ให้กลายเป็นอัลเฟนอกผลการทดสอบล้มเหลวหมดยกเว้นตัวของซาวดะเองที่สำเร็จจนได้กลายเป็นอัลเฟนอกในตอนนี้นี่สินะผลงานที่สมบูรณ์แบบเข้าช่วงท้ายที่ซาวดะได้สัมผัสความห่วงใยของเพื่อนๆทำให้ความคิดเขาเปลี่ยนไปเลยเลือกที่จะเข้าสู้กับพวกสมาชิกลัคกี้โคลเวอร์ด้วยตัวเองแต่ด้วยการโดนรุมพร้อมกันขนาดนั้นกับการโดนปิดฉากด้วยคุสกะในร่างไคสะที่ไม่ได้เชื่อในตัวของเขาอยู่แล้วตั้งแต่แรกสุดท้ายแล้วก็
ซาวดะคุง ซาวดะคุง